ครับจดแบบนี้ไปก่อนนะครับจดแบบนี้ไปก่อนนะครับรอบเช้านะครับมาช้ามากๆเลย แต่ละวันแต่ละวันเนาะ สองกับสามนะครับรอบเช้านะนี่คืออีกเช้านะครับเมื่อวานนี้นี่คืออีกหยุดนะวันนี้ไม่รู้มาหรือเปล่าก็ทำลงลงไปนะครับ สองสามหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะ ครับ สองหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ จดไปเลยนะครับสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์ สองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์นะครับสีน้ำเงินคือตัวเน้นนะสิบสองแปดสองเก้าสองศูนย์สามแปดสามเก้าสามศูนย์นะครับ เวลานี้นะครับ ส่วนนี้ก็ไปนำไปใช้นะ ตามนี้กันแล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับหลับเช้านะครับครับครับขอบคุณนะครับ นี่คืออีกเช้าครับ ครับ